สวัสดีค่ะ วันนี้ดาจะพามาเที่ยวงาน Corn Festival นะคะ เป็นงานประจำปีของเมืองที่ดาอยู่นะคะ เพราะว่าเมืองที่ดาอยู่เนี่ย เขาจะปลูกข้าวโพดเยอะ แล้วก็ พูดง่ายๆว่าปลูก เลี้ยงทั้งสหรัฐก็ว่าได้นะคะ มาถึงนะคะดากับแฟนก็ไปซื้อตั๋วนะคะ คนละห้าเหรียญค่ะ สำหรับ เด็กที่ต่ำ
I think the children like.
กว่า สิบปีและผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ยเข้าฟรีนะคะ แล้วก็เข้ามาถึงอ่ะ บรรยากาศในงานนะคะ ก็คล้ายๆงานเทศกาลบ้านเราล่ะค่ะ บรรยากาศในงานนะคะ ก็มีการออกร้านออกบูธนะ ร้านขายของกินแล้วก็มีเครื่องเล่นของเด็ก มีเกมให้เล่นพวกบิงโก พวกปาเป้า พวกคล้องห่วง แล้วก็ร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้าน ขายข้าวโพดต้มค่ะ มีคนต่อแถวยาวมากเลยค่ะ ดาขอเขาถ่ายวิดีโอตรงหม้อต้มนะคะ เขาก็ใจดีแอคท่าให้ดาถ่ายอยู่พักหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ แฟนดาถามว่าจะไปซื้อไหม ดาบอกว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวดาไปซื้อข้างนอกแล้วเอาไปต้มเองกินดีกว่า เดินดูนะคะ บรรยากาศในงานเนี่ย เสียงเด็กนี่เจี๊ยวจ้าวมากเลยค่ะ ดาวคิดว่าเขาคงสนุกค่ะ เพราะว่านานๆทีอะถึงจะได้มีโอกาส มางานประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่นานๆถึงจะมีงาน เพราะว่ามันอากาศหนาวช่วงฤดูร้อนเท่านั้นค่ะ ก็จะมีงานเทศกาลต่างๆ มีหลายงานนะคะ แต่ก็จะผลัดเปลี่ยนกันไปในแต่ละอาทิตย์ ดาเดินอยู่พักหนึ่งนะคะ ก็หลบร่มเลยค่ะ แดดนี่ร้อนมากในตอนนี้ประมาณสี่โมงนะคะ แต่แดดเนี่ยไม่ต่างจากเมืองไทยเลยค่ะ แสบหลังไปหมดเลยค่ะตอนนี้ ดาก็ดูนะ บรรยากาศ ชอบนะคะ ถ้าใครมีเด็ก ใครมีลูกนะคะ ดาว่าเอามางานอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆคงมีความสุข ส่วนดากับแฟนเนี่ย เราไม่มีลูกก็ได้แค่มาเดิน ดู
Do you want to ride motorcycle?
เด็กเล่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นร้านที่มองเห็นอยู่ไกลๆนะคะ ก็เป็นร้านที่ว่าปาลูกโป่งค่ะ ปาเป้า ส่วนข้างหลังเนี่ยก็ คือ
Put the ring on the
ไอ้คล้องห่วงอะค่ะ ก็คือโยนห่วงให้ลงไปตรงคอขวด
slider.
นี่ก็เป็นสไลเดอร์นะคะ
I think hot.
แต่ดา คิดว่าโหไม่น่าเล่นเลยค่ะ ร้อนมาก แต่แฟนดาบอกว่านั่นไง เขามี เขามีผ้าห่มให้เธอรองด้วย ตรงนี้ก็น่าจะดีหน่อยนึง เป็นเรือที่ให้เด็กถีบอยู่ในน้ำ แต่ยังไงก็ตามดาก็ว่ายังร้อนอยู่ดีอะค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในที่ร่ม นี่ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ ก็คงไม่มีใครอยากจะมาตอนเวลานี้ ตรงนี้นะคะก็เป็นที่นั่งสำหรับคนที่แบบเดินเที่ยวงานจนเหนื่อยนะคะ มีเพลงให้ฟังด้วยค่ะ ดาเดินอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีหรือไม่ถึงก็ไม่มั่นใจนะคะ ดาก็บอกแฟนว่าดาจะกลับแล้วมันร้อนมาก ก่อนกลับก็ได้ขนมมาอย่างหนึ่งค่ะ
You cannot.
เขาเรียกว่าเค้กแต่ดาว่ามันไม่น่าจะใช่เค้กนะ คะ
They say cake,
รสชาติก็ กรอบๆค่ะพอจะทานได้อยู่นะคะ
not cake อันนี้
สวัสดีค่ะ